คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ
ฉันไม่กินอ่ะ
คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย เป็นคำสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะ เดี๋ยวหนูทำมาให้
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
ผักกวางตุ้ง Bok choy มี bok choy ไหมคะ
อ๋อ กวางตุ้งเหรอ ไม่มีหรอกหน้าด้าน
อะไรนะ
อ๋อ ไม่ใช่หน้ามัน หาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอก
แล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
ไปตามไดเรคชั่นนี้
กวางตุ้ง bok choy
กวางตุ้ง
Bok choy ลุง มี bok choy ไหมคะ ลุงอะค่ะลุง
ก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้ว
ทำไมมันเล็กจังอะ
ไม่ใช่หน้ามัน
นาดาน
ไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินผักโขม สายบัว กินอร่อยด้วย
แต่คุณ
ถึงขนาดนี้แล้วลุงขอจมูกด้วยเลยดีกว่า
กวางตุ้ง